ไม่มีคนให้ใช้ด้วยค่ะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ <laughs> ปัญหามันอยู่ตรงนี้พี่ ถ้าเขาไม่ได้ชอบเราเอาไปใช้ <laughs> หยุดเขาไม่ชอบเราเราจะใช้ยังไงก่อนถ้าเขาไม่ชอบเราด่านแรกคือเขาไม่ชอบเราจะเข้าไปด่านไหนอะเราจะไปด่านที่สองที่สามยังไงอะ <laughs> ลูกลูกถ้าเขาไม่ชอบเราเราเอาไปใช้ได้ไหมน่าจะเกลแต่แรกนะลูกหนูน่าจะเกลแต่แรกนะลูกหมากฝรั่งรสไหนอร่อยคะเออหมากฝรั่งเออเรียกหมากฝรั่งก็ดีเหมือนกันมันคือถุงสำหรับสวมนิ้วค่ะถุงสำหรับสวมนิ้วค่ะป้องกันสิ่งสกปรกนะคะซื้อทุกรุ่นใช้ที่เดียวเลยได้ไหมรุ่นไหนถูกใจเขาใส่ถุงยางนิ้วจ้าลูกถุงนิ้วจะถุงนิ้วจะโดนไหมเนี่ยหมากฝรั่งกีจ้าหมากฝรั่งกีจ้ารับสมัครพนักงานเทสไหมดีๆนะดีๆนะเดี๋ยวไปลองมีปุ่มบ้างเออลองเลยว่าไงลูกแบบไหนฟินสุดจะไปใช้กับคนเก่าฮ่าคนเก่าเขายังให้เราเข้าอกเข้าใจได้อยู่ใช่ไหมลูกชอบคนขายขอบพระคุณมากค่ะก็มีคนแหละทักมาปรึกษาเรื่องของตรงนั้นนะเรื่องกับแฟนเขามีปัญหาสุขภาพน้องจิมิโกะว่าทำภารกิจแล้วมันเกิดมีอุบิเหตุนะคะก็เลยอยากจะลองหาตัวช่วยแบบว่าเออมาแก้ปัญหาพี่ก็เลยแนะนำไปอันนี้คือพี่ตอบเองไงเรื่องปัญหาต่างๆเหล่านี้